แม่เจ้าร้อนใจอยากช่วยพี่ชายเจ้า อาอี้ เจ้าอย่าเอามาเป็นอารมณ์เลย อย่างไรตอนนี้เราต้องหาทางช่วยพี่เจ้าออกมาให้ได้ก่อน ความหมายของท่านพ่อคือ ไม่ว่าอย่างไรก็ให้เขาไปหาทางเอา หัวใจของหานอี้เหน็บหนาวขึ้นเรื่อยๆ แต่แล้วเขากลับคิดถึงอ้อมกอดอันอบอุ่นของใครบางคนขึ้นมา ยังมีวิธีนั้นอยู่ด้วยสินะ ถ้าไม่เลือกวิธีก็ยังพอมีทาง หลังกล่าวออกไป สีหน้ายินดีฉายชัดบนใบหน้าของผู้อาวุโสทั้งสอง บิดามารดาเขาเลือกจะรับฟังแค่มีวิธี แต่ไม่สนว่าจะเป็นวิธีใด ข้าจะแวะไปหาคนรู้จัก เผื่อเขามีหนทาง พวกท่าน รออยู่ที่บ้าน เสร็จธุระแล้วเดี๋ยวข้าไปหา
อ่าอุ้ยก็แค่นี้แหละ แม่รู้ว่าลูกต้องไม่ทิ้งอาเทียนแน่ๆ
มารดาเขายกยิ้มพอใจ ไม่ถามไถ่อะไรต่อทั้งนั้น เพียงรีบกลับบ้านไปรอฟังข่าวดี